สวัสดีคือเก่านะครับเพชรคัชพลคนเมืองยศครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมากินอาหาร อืมเฮ็ดอาหารกินเอง ภาษาศัพท์ทางการก็เอิ้นว่ากุกมื้อนี้สินำเสนอเมนูนึ่งไก่ แต่ว่าบ่ได้อยู่ใต้น้ำนึ่งไก่ใส่กระทะไฟฟ้าเบ้ยหุ่นเห็นบ่ควันกุ้มเลย การเฮ็ดก็บ่ยากครับตำเครื่องให้เข้ากัน
ถิ่มลงไปโหลดเลย
<coughs> ตะไคร้หัวคิงไข่ใบมะกรูดพริกแห้ง <coughs> หอมแดงกระเทียม โอ้ เป็นตาแซ่บคักครับตำให้มันคลุกเคล้าเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็มาใส่กระทะเหยาะน้ำมันลงไปหน่อย อันนี้เป็นเมนูไก่สะดุ้งนะใส่ไก่ลงไปแล้วเด้ หลังจากที่เฮาคั่วเครื่องให้มันคลุกเคล้าเข้ากันบาดนี้ก็สิเอาไก่ครับ <coughs> ที่ล้างสะอาดแล้วนี่เห็นบ่ทั้งไอไปนำนะรับรองว่า <coughs> แซ่บแท้แน่นอน นี่คลุกเคล้าไก่ให้เข้ากันกับเครื่องครับ หลังจากนั้นเราก็สิใส่ซอสหอมนางรอย ใส่ซอสหอมนางรอยลงไป
หอยนางรม
อืมหอยนางรมเว้าปีนทองครับ แล้วก็ผงนัว
ไปยัยนัว
นี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยโอ้เพราะละคู่บ่ามันถุงหัวดีบ้างมันก็ของแซ่บแล้วค่ะสิปานนั่นก็ได้อืมเหยาะน้ำปลาลงไปนิดอืมแล้วก็
ฝาเขียวจักหน่อย
ซอสฝาเขียว
บ่มีฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวก็ได้
ลงไปหน่อย อืมนี่เติมลงไปจักหน่อยครับนี่เห็นบ่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดหนึ่งสูตรนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรอ่านึ่งไก่แบบเร่งด่วนอืมนึ่งไก่ขัวไก่อะไรพี่น้อง
ลงไป แม่น
เออแต่ว่าขันใส่ผักหอมต้นผักอันนี้มันก็สิเป็นออมอันนี้เขาบ่แม่นออมอันนี้เขาสิเป็นสูตรแบบฝรั่งจักหน่อยนะแบบสไตล์อิตาลีจังซี่นะนะครับนี่เห็นบ่สีสันหน้าตาบัดเขาก็สิปล่อยให้มันสุกอบอยู่ในนี้ครับให้มันสุกอบอยู่ในนี่
ลืมเลยจะเอาทางนี้ตำ
แล้วก็เอามารับประทานได้เอ้ยเห็นบ่นี่นี่นี่ฟดบกบกเลยเห็นแต่แซ่บบ่พี่น้องโอ้ยหุ่นกินเตะดังทวนทวนอยู่กันยังวะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน <coughs> สำหรับการทำอาหารนะครับ สูตรไก่กระทะอืมนี่ละนี่เห็นบ่เดี๋ยวจักหน่อยก็ให้ไก่อบมันก็สินึกนุ่มไปในโตนะฮะฝาปิดไว้อ่างุ้มไว้คือจังฝาถ้วยไฮโลนี่แหละครับพี่น้องนี่เห็นบ่เอออย่าเฝ้าเปิดเด้อลิ้นซะเกินลิ้นซะเกิน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ <coughs> ขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์หัวใจ
มาพูดแก่
คอมเมนต์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยจักหน่อยนึงก็กดซอยแชร์ให้แน่เด้อนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละสำบายดี